ครับผมก็สวัสดีพี่ๆ FC ชาวมือใหม่สองทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมมือใหม่สองนะครับ ก็ไม่รู้ว่า EP ที่109เท่าไหร่แล้วนะครับก็น่าจะเกือบ200แล้วนะครับ ก็ถ้าท่านใดเข้ามารับชมใหม่นะครับก็ชื่นชอบในพระเครื่องก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มาเริ่มมาที่องค์แรกนะครับองค์นี้ก็ เคยอยู่ในองค์ที่ว่า1แถม1ไปนะครับเอ้ยไอ2แถม2หรืออะไรไปนะครับนี่เป็นหลวง พระพุทธชินราชนะครับเป็นรูปหล่อ นี่ครับ ก้นฐานแบบนี้ไม่รู้ว่าท่านใดชอบหรือเปล่านะครับ รอยจะตื้นหน่อยนะครับ ก็เก่านะครับ ถ้าใดชื่นชอบก็สอบถามได้นะครับวันนี้มีมาไม่เยอะนะครับก็มี ของเก่านั่นแหละที่ว่าติดมือก็ยังอยู่นะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม คลิปที่แล้วก็มีปิดไป ไม่กี่องค์นะครับถ้าท่านใดชื่นชอบในคลิปที่แล้วหรือว่าคลิปก่อนคลิปเก่านู้นก็ลองย้อนกลับไปรับชมได้นะครับเผื่อ มีถูกใจนะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ วันนี้มีจอบใหญ่มาด้วยกัน2องค์เลยนะครับ จอบนี้ก็เหมือนจะเพิ่งลงไปนะครับ คู่กับ จอบใหญ่ศึกนะครับอันนี้ก็ จะพิมพ์เขาก็จะสวยกว่านะครับ ดูเนื้อ ว่าธรรมชาตินี้เก่าธรรมชาติแน่นอนนะครับแบบนี้ ดูห่วงนะครับ วันนี้นี่ผมชอบกว่าองค์เมื่อกี้นะ แต่เสียดายสภาพเขาสึกนะครับ นี่จากคลิปที่แล้วนะครับ ระฆังหลังค้อนนะครับ ก็วันนี้เปิดเบาๆนะเพราะว่าเป็นเหมือนพระเก่าติดมือนะครับวันนี้ก็ ไม่รู้จะอะไรมาลงดีนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไงก็ถ้ามีของใหม่เดี๋ยวเอามาอัปเดตให้พี่ๆรับชมกันแล้วกันนะครับ ถ้ามีองค์ไหนถูกใจนะครับก็อุดหนุนได้นะครับ นี่หลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะครับวันนี้ก็เพิ่งได้มา เมื่อไม่นานนะครับ สภาพหน้าก็ช้ำหน่อยนะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับองค์นี้แต่ก็ คงความเก่านะครับ เช่นเคยนะก้นมีจาน หลวงพ่อเงินนะครับอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ อะไรก็ไม่แน่ใจนะครับ องค์นี้เหมือนก้นเขาจะมีเป็นจานด้วยนะครับบางๆ ต่อมาเป็น พิมพ์ขี้ตาอาจารย์ฟุ้งนะครับ องค์นี้ก็ผมลงไปใน Facebook ก็มี หลายท่านนะครับให้ความสนใจนะครับองค์นี้ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ นี่หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาอาจารย์ฟุ้งนะแล้วกดแบบนี้ด้วยผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าแบบนี้เขาเรียกว่า หล่อแบบไหนนะ ต่อมาเป็นเหรียญ พระพุทธชินราชนะครับเป็นเหรียญเก่านะห่วงเชื่อมด้วยนะครับ ห่วงเชื่อม ถ้าท่านใดเห็นไม่ชัดก็อยากจะรับชมรูปเพิ่มเติมก็ทักมาได้นะครับ หลวงพ่อเงินพิมพิตาของเก้าหนึ่งองค์นะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่รู้ว่าจะตั้งราคาไว้องค์ละเท่าไหร่ดีนะครับก็แต่ละองค์ก็องค์ละไม่เท่ากันนะครับก็มีถูกบ้างแพงบ้างนะครับ นี่ลูกอมเมฆสิทธิ์นะครับ เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับทักมาได้เลย นี่พระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์ ในนี้ก็เหรียญหล่อหลวงพ่อทา ท่านใดนะครับชื่นชอบก็ บอกได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ FC นะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับถ้าท่านใด มีองค์ไหนถูกใจนะพูดคุยกันได้นะครับ อันนี้อยู่ที่องค์สุดท้ายนะครับก็เป็นสมเด็จ นะครับพิมพ์ฐานแซม ของเก่าจากเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็สวยธรรมชาติ ก็ผมขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับก็เบาๆนะครับคลิปนี้มีไม่กี่องค์เองนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ